สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Super Goodie นะครับในเทปนี้นะฮะซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวหมวกกันน็อกอีกหนึ่งรุ่นนะครับจากแบรนด์หมวกกันน็อก Just One ครับซึ่งในคราวที่แล้วนะฮะเราได้รีวิวหมวก J สามสิบสี่ ไปนะฮะซึ่งวันนี้นะฮะจะเป็นหมวกอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่ท็อปกว่านะครับกับหมวก Just One J สิบสี่ นะครับผมก็คือสองใบนี้ที่เห็นอยู่นั่นเองนะฮะรูปทรงหน้าตาหมวกจะค่อนข้างคล้ายกันครับแตกต่างกันที่ ฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆนะครับคือหน้าตารูปทรงโดยรวมนะฮะจะค่อนข้างคล้ายกับเจ้า J สามสิบสี่ นะฮะเพียงแต่ว่าพวกเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆตัวหมวกนะฮะจะ มีมากขึ้นนะฮะแล้วก็น้ำหนักที่เบาขึ้นนะครับก็คือนี่คือหน้าตาของหมวกนะฮะทั้งสองสีนะครับซึ่งอีกเป็นมาอ่านั่นนี่คือหน้าตาของหมวกนะฮะสองสีจาก และนี่คือหน้าตาของหมวกนะฮะสองสีจากทั้งสามสีนะฮะที่นำมาโชว์ตัวกันนะฮะก็คือมีเป็นหมวกนั่นนี่ก็คือเป็นลาย yellow นะฮะส่วนนี้คือเป็นลาย blue นะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดซื้อหมวกเนี่ยในกล่องมีอะไรมาให้กันบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้ดู สิ่งที่มาด้วยกับตัวหมวกนะครับผม นะครับส่วนในการที่เราซื้อหมวก Just One นะครับก็จะมาพร้อมกับถุงนะฮะถุงผ้า Just One นะครับผมให้ไว้ใส่สำหรับใส่หมวกนะครับแล้วก็ที่มาด้วยพร้อมกันก็คือ จะมีในส่วนของชิ้นส่วนนะฮะอุปกรณ์ต่างๆเวลาที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบของหมวกนะครับก็จะมีตัวปิด ด้านข้างของหมวกนะให้มานะฮะคือตัวปิดด้านข้างตรงนี้ในกรณีที่เราเปลี่ยนรูปแบบหมวกต่างๆนะครับว่าเป็นหมวกเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหมวกได้ถึงสามแบบด้วยกันนะครับก็จะมีชิ้นส่วนนี้เข้ามาเป็นในการประกอบนะฮะนะฮะและอีกอันหนึ่งที่ให้มาแถมให้พร้อมกับหมวกคือคู่มือนะครับจะมีคู่มือมาให้นะฮะพร้อมกับสติกเกอร์นะฮะซึ่งสติกเกอร์ตัวนี้นะครับไว้แปะข้างใต้ตัวหมวก ข้างใต้ตัวปีกหมวกนะครับเพื่อจะป้องกันที่ว่าอย่างปีกหมวกนะฮะบางทีขับขี่มันจะมีแสงสะท้อนสติกเกอร์จะเป็นสติกเกอร์ดำเพื่อตัดแสงสะท้อนนะฮะป้องกันไม่ให้แสงสะท้อนเข้าเข้าตานั่นเองนะครับผมเอาละครับทีนี้มาดูกันที่เรื่องของภาพโดยรวมนะฮะของตัวหมวก Just One J สิบสี่ คู่นี้นะครับผมที่เห็นอยู่นะฮะฝั่งทางฝั่งขวามือของผมนะครับเป็น Just One J สิบสี่ ลาย Yellow นะครับ แล้วก็ทางฝั่งซ้ายมือจะเป็น Just One J สิบสี่ ลาย Blue นะครับผม นะครับก็คือตัวหมวกนะฮะผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแข็งแรงทนทานแล้วก็น้ำหนักเบานะครับผม ส่วนตัวรุ่นนี้นะครับที่ให้มานะจะไม่มีแว่นกันแดดภายในตัวนะฮะเพราะว่าเหตุผลที่ไม่ทำไม่ทำแว่นกันแดดภายในตัวนะฮะเพื่อต้องการที่จะลดน้ำหนัก ลงไปนะฮะเพื่อให้น้ำหนักมันเบาขึ้นในตัดตัดในส่วนของแว่นกันแดดออกไปตัวหมวกก็จะเบาขึ้นนะครับโดยน้ำหนักโดยรวมนะฮะของหมวกทั้งสองใบนะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กรัมบวกลบห้าสิบ กรัมเท่านั้นเองนะฮะสำหรับส่วนสำหรับไซส์ใหญ่หรือไซส์ เอ็กซ์ แอล นะฮะจะหนัก หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมซึ่งนับว่าก็ยังเบามากอยู่ดีนะฮะกับหมวกที่ เป็นหมวกในทรง Touring นะที่มีทั้งปีกหมวกแล้วก็มีชั้นชิวหน้านะฮะซึ่งนับว่าเบามากๆเลยทีเดียวนะครับ นะฮะแล้วก็ตัวหมวกเองนะครับผมให้มาในส่วนของเรื่องของความปลอดภัยนะฮะก็จะมีในส่วนของ emergency remove นะครับหรือว่าการถอดนวมเวลาที่เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะฮะก็จะมีห่วงสองห่วงบริเวณนี้นะครับ นี่นะฮะ ไว้สามารถที่จะดึง ดึงเอานวมออกมา ได้นะครับผมในหากเกิดเหตุกรณีฉุกเฉินนะครับผมก็สามารถที่จะถอดหมวกออกได้อย่างง่ายดายนะครับนอกจากนี้ครับตัวนวมเองนะครับสามารถที่จะถอดซักได้ทุกชิ้น นะฮะในการในที่ว่าสมมติบางคนขี่ Enduro หรือต่างๆนานา นวมสกปรกเปื้อนเหงื่อเปื้อนฝุ่นเปื้อนดินสามารถถอดออกนำไปซักได้ทุกชิ้นเลยนะครับผมส่วนสายรัดคางที่ให้มานะครับเป็นแบบ Double D Ring นะฮะซึ่งเป็นมาตรฐานทั่วไปสำหรับหมวกกันน็อกทุกใบในโลกอยู่แล้วนะครับผม มีความปลอดภัยสูงอย่างแน่นอนนะครับ นะฮะส่วนเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของระบบระบายอากาศภายในตัวหมวกนะครับระบบระบายอากาศภายในตัวหมวกนั้นนะฮะมีจุด ลมเข้าทั้งหมดนะครับอยู่สามจุดด้วยกันบริเวณที่หนึ่งคือบริเวณปากนะฮะจะมีช่องลมตรงนี้นะฮะซึ่งเปิดได้สองระดับเปิดครึ่งกับเปิดสุดนะครับส่วนอีกช่องหนึ่งก็คือ บริเวณคิ้วนะฮะเรียกว่าคิ้ว นะครับบริเวณด้านด้านบนของชิวหน้านะครับ visor หน้านะฮะจะมีช่องลมอีกสองช่องตรงนี้นะครับผม ส่วนตัวหมวก Just One J สิบสี่ นะครับก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ถึงสามรูปแบบด้วยกันเลยทีเดียวนะครับโดยสามรูปแบบนั้นได้แก่ Touring นะครับหรือแบบที่เห็นอยู่นี้นั่นเองนะฮะก็คือมีตัวปีกหมวกมีชิวหน้า นะครับผมแล้วก็สามารถปรับได้อีกสองรูปแบบซึ่งได้แก่แบบ Racing นะครับก็คือจะเอาสามารถที่จะถอดปีกหมวกออกได้จะเหลือแต่เพียงตัวหมวกกับชิวหน้า ในกรณีที่เราเปลี่ยนสไตล์มีรถหลายคันอยากขับรถ naked รถสปอร์ตก็สามารถที่จะถอดตัวปีกหมวกได้หรือว่าอยากจะเข้าป่าก็สามารถที่จะเปลี่ยนหมวก Just One J สิบสี่ นะครับไปเป็นหมวกแบบ Enduro ได้นะครับด้วยการที่สามารถที่จะถอดชิวหน้าได้แล้วก็ใช้ อุปกรณ์นะครับที่เขาแถมมาให้นะฮะตัวปิดข้างๆก็จะปิดเป็นตัวปิดไว้ นะฮะก็จะเป็นหมวกแบบ Enduro ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับ Just One ยังแฝงฟีเจอร์เด็ดเล็กๆมาให้นะฮะสำหรับลูกค้านะฮะที่ ใช้การ์ดคอนะฮะบางคนใส่การ์ดคอ นะสังเกตให้ดีนะครับบริเวณฐานของหมวกนะฮะจะมีการเว้า นี่นะฮะตรงนวมหมวกจะมีการ เว้าออกแบบมาเป็นพิเศษนะฮะเพื่อให้รับมุมพอดีนะฮะกับการ์ดคอทุกชนิด นะครับผมก็คือเวลาใส่การ์ดคอแล้วเนี่ยหมวกตัวนี้จะ รับเข้ากับการ์ดคอได้พอดีเลย นะครับจะไม่มีการใส่แล้วนวมมันดันหรืออะไรขึ้นมานะครับผมซึ่งก็เป็นการ develop นะครับโดยทาง Just One เนี่ยก็คือ เหมือน develop มาจากหมวก Motocross นะฮะเพื่อเพื่อที่จะผลิตหมวกเจ้า J สิบสี่ ขึ้นมาเนี่ยให้ใช้ได้ในหลากหลายสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น on road หรือ off road หรือว่า Enduro ก็ตามนะครับผม และนอกจากหมวกทั้ง สาม สีแล้วนะฮะ ยังสามารถที่จะไปเลือกเปลี่ยนชิวหน้านะฮะได้ โดยชิวหน้าเดิมที่ให้มานะครับ เป็นชิวหน้าสีใสนะครับผม ซึ่งสามารถจะไปซื้อชิว smoke เพิ่มเติมได้นะครับ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งจะเป็นชิวสี smoke เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับสำหรับใครที่ขี่รถในเวลากลางวันรู้สึกว่าแว่นหมวกตัวนี้ไม่มีแว่นมาให้ สามารถที่จะไปซื้อชิวสี smoke ขึ้นมาเพิ่มได้นะครับ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับเอาละครับผมและนี่คือ Super Goodie ในเทปนี้นะครับ และในครั้งหน้านะครับ เราจะนำอะไรมารีวิวให้ได้ชมกัน อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ